จังเลยเนาะ
เจ้าคือบ่ทา
มาจ้าพี่น้องสบายดีอีกรอบกันแล้วกันพี่น้องจ้าเพราะว่าขึ้นมาแต่นปั้นข้าวซอยจะตุ๋ยแล้วได้อยู่ห้าสิบ สี่ไป
สีสองเทื่อกับเบิด
นะจ๊ะห้าสิบสี่กระสอบพี่น้องจ้ากำลังสิตำหมักถั่วหาบาน้ำตำหมักถั่วแล้วสิพากันเข้าไปหาเยียงเห็ดอยู่ป่านะจ๊ะ
โอ้ยแค่กับแห้งก็ยากอยากเป็ดกี่ไข่กี่เหือได้มานิ้ว
ข้าสิบ่นอนจ้ะ
จ้านะคะ อืม
อืม มักเพชรความมาหลายมาโทษคนน้อย
อืม อันนั้นก็นอนโอ๊ย นอนขึ้นอืดอยู่จ้า
นอนขึ้นอืด
อืม
ก็เมื่อยเนาะสู้บนมือบนเวน
พูน เมื่อยแห้งบ่เฮย
กลางค่ำกลางคืนก็บ่ได้หลับได้นอน
ไปสิได้
เออ
ตัวไปใส่คือบ่หลับบ่นอนนะ ถอดหัวบ่
พี่บ่าเฮ็ด
ตีเฮ็ดเข้าสิง
อืม ได้พี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็ว่าสิบ่อาบน้ำ
ห้ากระปุกปลาแดกเจอปลาถอก
จ้า อืม แต่ว่าเกลือขี้
มาจังมือ
คายขี้ยังมากก็บ่อาบน้ำก็งืด
ก็เสียบน้ำก้อนกับไปอาบ
บ่เด้อข่อยอาบไปช่องเธอแล้วมื้อนี้บ่ได้ว่าเด้อ
ตาย อากู อืมหากะสีเข้าแล้ว
ประตูประเภทยัง
ข่อยยังมาเสร็จกี่แหลมเหนียว
อืม ได้
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้านะคะ
ออกจากป่าก็สู้ทุ่งนา
สู่ทุ่งนาแล้วก็
กลับมาจากทุ่งนาก็จะเข้าป่า
<laughs> ชีวิตของเฮาก็มีจำนี่พี่น้องจ้าเขาป่าเขา
วนเวียนอยู่
สู้ชีวิตจ้าบ่ฮู้ว่าสิตายยามใดจ้าตอนเป็นคนก็บืนบื้อบืนซะ
ป่าลงอันนี้
น้าเมื่อกี้นี่คือจมจะเป็นของยาคูอยู่
อืมไผบ่ได้จมเด้อคนน้องไม้ผู้จม
ดีนี่
<laughs> จะเป็นของยาคูบ่
มันให้แก่บ่อยากติดเลยมันเมื่อย
อืม
เมื่อกับบ่ไปชื่อพอกับไปเจ้ากันนี่แหละ
อืม
บ่ไป ซ่ามันน่ะก็มาไหนเราจะ
โอ้คันคายอีหลีเด้อเนาะเฮ้ย
ไม่คุณนายพรานพาไป
ฮะ ท่านที่ไปสองสามคนน่ะฉันยันหลงป่า
เฮ้ยไปไก่ทางไหนเบา
เอา
ก็ซ้ำ
โอ้ยไปจะทำมันได้หลายเฮ้ย
ห้วยดำห้วยแดงนี่แหละ
เฮ้ยว่าบ่ได้เดี๋ยวกลางคืนเองลงนี่ได้
บ่ได้ไก่ดอกกระซ้ำห้วยดำห้วยแดงแค่สุดไม่ข้าวว่าเปล่าถ้าโกบกนะบ่ได้อึดลีรอนอยู่
เฮ้ยเบิ่งหันไหนเด้อเฮ้ย
เฮ้ยอย่าว่าว่าอย่าไปห้อยหัวดำมาแดง
เอ้า
ไปโลดไปโลด
ไปฮอด นี่นี่เดินเดินผูก ว่างหันนั่นว่างฮอดไปหาบ่ได้บ่ได้ในจบมาข้าวกกบกว่าเที่ยวไปนั้นบัดคุณไปมันแลกมือไปสวรรค์
เปื่อยบ่ล่ะ
เงาเฮ็ดลีรอนที่จูบบ่จูบแล้ว
เอาเบิดบ่
ในตาของบ่หายามา
ไอ้ไอ้แหล่บ่ไปเก็บเงินนี่ก็ได้ก็ได้แต่เรา
เออเราไปทางถาดเหลือง
อืมเราไปหมองทานเรื่องนั่นแล้ว
แหละสมบูรณ์ด้วย
อืม
อืม
อืมแล้วก็ได้ให้เมื่อวานแล้วก็ไปเดี๋ยวนี้แล้วคือมาหาเฮ็ดแท้
ว่าในเราก็ได้ เอา
เมียเราเหยีย
เมื่อวานแล้วก็ไปไปคู่มือใช่ไหม
โอ้ยก็เฮ็ดทุกข่อยได้ดีแหละ
อยู่บ่ได้แล้ววะ
เมียเราก็ อยู่บ่ได้ แล้วก็ไปหาเฮ็ด
เอาแล้วก็อยากเฮ็ดบ่
อยากแต่ว่า
เอาคือจะว่าเจสมบูรณ์คือว่าสมบูรณ์แล้วก็อยากเฮ็ด
เจ๊ก็อยากเฮ็ด
เฮ้ย <laughs>
มันค่อยจะสมบูรณ์แต่บ่คิดเฮ็ดนักนอนอยู่
โอ้ยเฮ็ดก็จะบ่ออกอยู่ในครัวละติในชุดเจ้า
ใช่ไหมว่ามันไม่ออกให้มันนาวรีรอนอยู่
ไม่ใช่
มาหันเอาโพดโพด
นี่ออกกันนี่
ทำไมมันบ่ทำมันเป็นกระตา
นี่มันบ่ออกนี่ติโดนเจ้าเนี่ย
อืมต้องละเพชรใช่ปะ มาพริกแดง
ยายน้ำลืมแล้วมันมากินไม่ได้กินน้ำ กู
ขายหน้ากองเราไปฮะเนาะ
บ่ได้ค่อยมาทางหลังสิ
บ่
โอ้ยแค้นแค้น
จับกองให้เราเนี่ยเอา
โอ้ยแค้น
เจ้าของเพิ่นน่ะหนีแล้ว
เจอาจไปซื้อมาม่า
โอ้โห
ดี
<laughs>
เมื่อวานนางไม่ได้ลงคลิปหรอ
ใช่แล้ว
เมื่อวานนางไม่ว่าง
วันนี้นางก็เลยลงรัวๆ
จ้า วันนี้พ่อพ่อนางไม่ว่างพ่อนางไปขายตู
เฮ้บ่เห็นหน้ากัดมันเลย
เพราะว่าเมื่อวานนางไปเป็นกลอจ้า
วันนี้นางเป็นคอรี
จ้า วันนี้นางไปขายหอ
คลิปเกิดสมาบอกคืนแต่เด้เมื่อยเด้
อู้
คือว่าพี่น้องเบื่อบ่ เข้าป่าหาเห็ดคู่มือคู่มือคู่มือเบื่อ สามมือสี่มือแล้วเดี๋ยวนี้
กระเมนอีกอ่ะ
โย
เอามิด
เห็นเนาะแต่เฮ็ดมันออกคันบ่ คันบ่ไปเก็บ มันคือเสียดายเด้พี่น้องเอ้ย สามวันแล้วนะเราเก็บเห็ดเนี่ย สามวันวันนั้นก็วันนี้ก็สี่โลครึ่ง เมื่อวานนี้ก็สี่โล มือก่อนนะเขาได้ชิ้นหน่อยเลย
อืม
สามโมงเช้าตั้งทางไปหาพี่
โอ้ย เข็ดแควเด้
นั่งกันดึงเอาให้กูหมดนะ มันจะนำสั่งกัน ให้จะกินได้ใจ
กินนี่นี่ละ
นั่งแย่ๆกินบ่
อืม
โอ้ยตุยมาซิมในป้าค่อยตายแล้ว
ดูเอาตู้มาเซเวอร์กินมันเสียได้นะคือกันเบิดอันนี้
ค่อยกินมะขามเนี่ยมัน
โอ้ยเจ้าคือบ่ต่ำมันเบิดอันนี้สิได้เด้คันจะบ่อิ่มเด้
ยังเป็นแนวใด มันอะไร มันเป็นน้ำปลาแดเนาะ
อืม แซ่บแล้วเอารสดิ
กัดปลาเดะนี่ก็จะดมมึงเนี่ยมันกินแหละ
เขาเจ้าบ่ใส่บ่ การยังว่ามันมีโฮเซอร์อยู่ในนี้หมู่ต่ำคำอ่านนั่นก็ยังว่านี่นี่นี่แค่นี้นี่นี่
กันนั่นแหละจังว่าเอาไปที่มันขึ้น
มันเป็นทักเธอก็ยังว่า
ขึ้นล่าเมื่อเลย
อันนี้สุดเจ้ามันมักอยากแต่แท้ เอายังป่วยบ่ จานบ่
เห็ดกะปิบ่
เห็น
ในสาย
อยู่เฮือนเอาบ่
ยากเ
มันเสียเลยคือเอาให้ อุ้ยมันเข้มเร็ว
เข้มติ
อืม
พอ
มันจะเอาเราไปสิคือเอากับพี่ไอ้ อย่าเนาะ
อืม
มันกับเพชรอยู่ได้เนาะ
ไปใครหามา
นั่งสาดบ่น้ำ สาดมาปูบ่น้ำ
อะไรก็ได้
สาดกับไปสาดกระทือโอ๊ตนั่งอันนี้แหละชาติ ที่หน้าก็สิทอดเจ้าก็เสนั่งอันใหม่ เฮ้ย
อืม มาพี่น้องจ้าปั้นข่าวก้อนข่าวปลาอื
นี่อ๋อ
ม เป็นหน้าจะได้ซุ
ทำไมจะต้นสะพาน
มาลูกเข้ามาจากปั้นข่าวจะไปย่างมันจะบกเมื่อย สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีทุกคน
จ้า นางงามๆลูก
จะจะฝ่าวหลายบอก
อืมจะอย่าฟ้าวลาย มาบิน กินข้าวลูก
กระสุนนั่น
ยังยัง นี่ดิไม่
บินมาไหมบิน
หืม
บินบ่
กินแล้วแหละ
มา เอา เอา นี่ อืม
แล้วลูกโตแล้วไม่กิน
มันกินลูกชิ้นเหรอ อาหารวันนี้ก็คือลูกชิ้นไข่แล้วก็ตำหมัก ถั่วของบ่อน้ำแล้วก็ หนึ่งเฮ็ดเปิ้นมือมืออะไรมือเจ้า
เว้น
บ่ไปกิน
มือเว้ม
เอาไปแลกกับพุกไป
เปิ้นหนึ่งไว้ ใส่ตู้บ่หรือว่ากินเจอ
หนึ่งสิว่าให้อีกาก็มันสิหอนมัน
เนี่ย ยายละ
เฮ็ดนาวสลุยเต้นก็บ่เอา เฮ็ดดอกง่ายๆ
อืม
ถ้าบอกน้องก็ไปหาเด้อ นี่จะพูดอะไร
แล้วพี่น้องตอนนี้เรียนมาทางพิจารณาบ่อน้ำ อืม
เอ้า
เอาอย่าง
เป็นนุ้งตะเหิงเชิญ
อ่า เสือของวีทูน ตอนเช้าก็สิไปพี่น้องแต่ว่าเพิ่นยังเมื่อหาอาบน้ำกินข้าวเพราะว่าเปิ้นข้าวเนี่ยนั่งที่เป็นลมเลยพี่น้อง เปิ้นข้าวจะเป็นลม ถ้าก็ได้ชื่อยาวัดจังมดลูกให้นั่งนะ มดลูกนั่งย้อน มดลูกนั่งย้อนเนาะ
บ่าลงตอนแล้ว จ้ะ
อย่างนะ
อืม
เป็นงามได้พอ
นกคุดๆกันว่าบ้านข่อยนะกันว่าตอนนะเขาบ่จัก
เอามาว่าอย่างกระสร้าง
ช่าง
สร้าง กระแดกอันนี้สามพันปีไปเลยนี่เนาะ แม่นบอก ฟันเขานี้พ้นพี่น้อง
มันก็คือเนาะ
อืมเอาตกนะกับบอตก
มันขยิบซื่อ
มันขยิบอยู่เชื่อ ไม่คลาลอกแก้ว
ตั้งนั่นมีได้ก้นบ่ต้องแบบมานั่ง
อืม อืม
เอาเฮ็ดบานเฮ็ดส้ม
ได้ นี่นะ คนเดียว
รอซองทางขึ้นมันยังสมครับ
นะพูด มันจะเป็นนอนแล้วกันป่านนั้นนะ
เดี๋ยวมันบ่ได้สมเนาะ
เพื่อจิ้มแล้ว
กับปูดองค่อยลืมมัน จะเป็นประเดะ
เรียกว่ากระปูร้องคะแนนกระปูเน่า
ก็ลืม
จะเป็นประแดกแล้วมันมันดอง
ปูบูดคะแนน
มันเป็นแล้ว มันเป็นประเดะกับปูแล้ว
ไม่ใช่อะไร
เจ้าต้องเอาน้ำปลามาเอากระปูลงลอยเลย
มีใครจะต้มเอ้าคนละหน่วยแล้ว
เขาก็ให้เป็นนั่นค่อยลืมถ้าว่าเฮ็ดสามมื้อก็เอาเข้าตู้เย็นไว้
เอา คนละหน่วย นั่งบกินไข่ปุ่งพี่น้อง นั่งกินแต่ไข่ต้ม นะฮะกระต้มแล้วหนึ่งแล้ว
อืม หามากคือเผ็ดใช่ปะปกติมันคือบ่เผ็ด มักเผ็ดอันนี้นะ
อีกที่ปอ
อืม
ป้าแต่คำว่าหามา บ่เป็ดกระเทียไปไปอยู่ใจ
อ่ะปกติมันบ่ได้เผ็ดแห้งปานนี้
อันนี้มันปกติ
อืม
อืม
ของข่าวซ่อนเฮียเลยหนึ่งมาไป นั่นนี่ไปตามหาอยู่
อาบน้ำแหละ
นั่งหาไปสองสามเพื่อน
มาไปวะ
ครับ
มาหน่อยมาจ้อยอะไร
สังกา
จะได้น้องมาหน่อยบ่เห็นประจัก
เฮ็ดเบิด
ตัวนั้นแล้วตัวจิจอยนั่นแล้วผมมันแซงนั่น
อีมุมนะบ่
อืมตัวอื่นมันไม่ได้แซงเด้อมากับมือมือใหม่ๆอันนี้ห้านั่น
มาหน่อยตัวนาเชียเลยบ่บ่เห็นเลยเนาะ
ไป
มาหน่อยๆนะ
ไม่ใช่
มาหน่อยตัวไหนหรือว่าอีตัวมุมนี่บ่ แค่อีมุมนี่เลยเนาะ
ไม่ใช่
ตัวมันน้อยๆบางหันมันมาดูๆนะ
โอ้โหมาหน่อย มาดูดู มันไปจอยสักเล่น
เอาผักมันเลย
บุญมากใช่ปะ ก็เปิดตัวอยู่ใส่ปะ
อ้าวกับผู้
มันก็เสียงดังแท้
นั่นทางไทยผู้ พนุมานบ่เฮ้ยพนุมานมือใด
เจ็ดแปดคือ หกเจ็ดแปดบ่
อุ้ยซานุมานบ่เฮ้ย
หืม
ดังฮอตพี่วะ
อืม คือว่าจะไร
ยังก็
เราเชียงตู้นั้นดังเขาจีบ้าเป็นว่ามีกันมานนะ
โอ้ มันทำไม่ได้นะพ่อนี่มันนำขึ้นเนี่ยยังเสร็จแล้ว
มันลอยมานำน้ำเสียง
น่วงน่วง คิดว่าจะรถเขาแรงแต่ยังดังเขาคือ
อืม
อ้าวจะพังกว่ากลางคืนเงียบๆนะ ย่ำ
โห
อาลีได น้ำกลางคืนน่ะได้ยินอาลีได
ฝั่งไทยนะ
อืม นี่ก็เขาแรกนะ
แสดงว่าพ่อสิเอาซิมไทยมาใส่อยู่พี่แล้ว
คันรถแบบรถแก้อ้อยรถเอียงรถ รถหกล้อรถดำโอ้โหเสียงดังขนาด
ได้ยินเลยอืดอืดอยู่
อาร์ตี้
อืม
ดอกดินนี่มีขายในห้างนะจะบอกให้
ว่าแต่โลละมี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ว่าโลละร้อย
โลละร้อย
อืม
อืม
แบบนั้น
ดอกดินนะนะ
อือ
เอาไปขายเห็นเฮือนก็ได้เนาะบ้านเฮา
โว้
อืม
ไม่ไปขายในห้างเลยนะอยู่
อยู่ภาคไทยนะเพิ่นซื้อโลละร้อยว่าซั่นพี่น้อง
อันนี้ผู้ชื่อนะ
อยู่ในโรบินสันเลยนะเว้ย ของขึ้นห้างอันเนี้ย
จ้า
เดี๋ยวนี้คือบ่เห็นเนาะเขาเก็บไปเบิดเบิดแล้ว
บ่มันก็หมด้ชูบ
โอ ยมันก็เห็นนั่น
มันยุบ
มันบ่จูบมันเน่า
แหละเฮ้ย
เลยเออมันยุบ
อืม
เจ้าต้องไปหมองมันชุ่ม
เออ
ยังย่างตัวบุเกิดไม่ก็ได้ผู้ยุบไร้ควายมันเต่าอย่างเงี้ยมันจะเบิดย่ามมันเลย
ๆอืมมันอยากเบิ้ลยามมันแล้ว แต่ก็ยังเห็นอยู่ในเข้าไปนี่ก็เห็นนี่
อืมห่างหวยน้อยไปครับไปเมื่อคืนนี้ร้ายเนาะ
กระปุก ลุ่มลงทางคนได้น้ำทางงาน ทางหน้าเหือนอะลงไปทางผมก็ยังเห็นเลย
ยิ่งเพื่อเขาเนี่ย
อืม
เฮ็ดแล้วตอนนี้
เดี๋ยวนี้ลุงกินเด้อ โอ้กินข้าวตามคนกับเบิดปีบพี่น้อง ข้าวตามคนเบิดปีบจ้า
โอ้ย เขาบ่ยิ้มบ่
อิ่มแล้ว
เอาไหม
เอา
ลงมาจะลงมา
อืม
เพราะว่าบ่เขาบ่ได้กินทั้งมือเด้
อืมอืม
เขาให้แล้วก็ขึ้นไปส่งขึ้นแต่ละมือนะ
ลองซีมานะ ลองซี
เอาไปให้รัดนี่
เอากินเบิดนี่ไปกินเบิดอันนี้
มือเช้าละพายกินคือข้าวอีเด้เด้กินน้ำพักน้อย
บัดมือโบราณนะเนาะ มันเช้าบ่
บอกกันเฮ็ดเวมันเหมยมันกินข้าวแซ่บได้
ทำไมทำไม
อืม
เอาไปไว้เพิ่นเทิงแล้วเขาแจกไว้บ่
ยัง
เอา
ข้าเอาเข้าในผู้แล้วเอารถมาเฮ้บ่
คันในห้องอะเด้เฮ้ย
กันนั้นแล้วแต่ว่านะเข้าห้องนั้นบ่
อืม
อืม
นี่ไม่ได้เอาเข้าห้องหรอก
เอาที่ว่าไอ้นอกเหรอ
เอาเนาะ
กินแล้วเข้าอ่ะ เลยไหวแล้ว
เขาสิว่าให้ข้าปุ้ยเป็นบ่
อุ้ยข้าวใหม่เออข้าวตัวนี้พระเจ้าไว้ให้ข้าปู่
แล้วเจ้าจะเอาข้าวยังให้จ้ะ
เราข้าวรอบหลังพู้นแล้วยันปวดตรงห้ำเนาะ ข้าวตัวนี้มันวิทย์แล้วครับ
ต้องห้ามบอกก็บ่เอา
ข้าวที่หูบ่
นี่
มันมันจะตกอยู่ฝน
บ่ตก
ตกอีเสร็จเลยเหรอ
อย่ามาเบาคนละตุยศูนย์เด้อฝนตก
เห็นปะ
ไม่หน้าเราเป็นแล้ว
นี่เอามาเนี่ยอันยังอยู่อันอัน
คันหุบแล้วนะเออ
อะไร
นี่เห็นไหม
ไปพี่น้อง เสียอำลาพระจากจ้าแต่บอได้แล้วมือนี้จ้า ยังจะไปต่ออีกอยู่เยื่องเฮ็ดพี่น้อง เราจะตามจากเยื่องเฮ็ดกันก่อนพี่น้องจ้า
สบายดีเด้อ
บายจ้า